เบรกอารมณ์เรื่องการเมืองมาช่วงนี้ดีกว่ากับเรื่องดีๆ We Share ฮะช่วงนี้หลายคนลำบากฮะภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันนะดังนั้นช่างตัดผมรายนี้เขาก็ปรับตัวครับคุณผู้ชมด้วยการนี่เลยฮะทำเป็นรถตัดผมเคลื่อนที่ครับ วันนี้เราพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดอ่างทองครับที่สี่แยกไฟแดงวิเศษชัยชาญถ้าคุณผู้ชมเจอรถแบบนี้นี่คือรถตัดผมเคลื่อนที่ครับชื่อร้านชื่อว่าเกือบหล่อบาร์เบอร์นี่นะฮะมีภาษาอังกฤษด้วยนะแต่คุณหล่อแน่นอนครับเพราะว่าร้านนี้เป็นไอเดียของช่างไก่กลิ่นนิ่มนวลวัยห้าสิบปีครับลูกค้านี่มาใช้บริการไม่ขาดสายเลยนะเอาดูจากราคาลองทรงร้อยหนึ่งวินเทจร้อยห้าสิบโมฮอคก็ร้อยห้าสิบเนี่ยนะฮะลูกค้ามาใช้กันเยอะโดยเฉพาะคุณผู้ชายเนี่ยซึ่งช่างไก่บอกว่าตัวเองเนี่ยเรียนจบป หก แล้วก็เพราะชอบอาชีพกับเรื่องของความสวยความงามนี่แหละก็ไปสมัครเรียนที่โรงเรียนเสริมสวยในกรุงเทพเรียนหกเดือนครับก็มาเป็นลูกจ้างร้านตัดผมก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์สิบปีมีเงินเก็บอยู่บ้างก็เลยตัดสินใจออกมาเปิดร้านของตัวเองแต่คุณผู้ชมฮะเป็นลูกจ้างกับเจ้าของมันไม่เหมือนกันเจ้าของนี่มันต้องรับผิดชอบหลายอย่างและโดยเฉพาะคุณผู้ชมภาวะต่างๆที่ผ่านมาโอ้โหล้มลุกคลุกคลานไหนจะช่วงน้ำท่วมปีห้าสี่จำได้ไหมฮะไหนจะวิกฤตโควิด สิบเก้า ทุนหายกำไรหดล่าสุดรัฐบาลนะฮะที่อ่างทองเนี่ยนะฮะหน่วยงานรัฐเขามีโครงการขยายถนนผ่านหน้าร้านก็เลยต้องมองหาทำเลใหม่ก็เลยมาปิ๊งไอเดียว่าทำไมเราจะอยู่ที่นิ่งๆกับที่ล่ะเราเป็นร้านตัดผมแบบเคลื่อนที่ดีกว่าเราไปฟังเสียงของช่างไก่กลิ่นนิ่มนวลเจ้าของร้านตัดผมเคลื่อนที่ที่อ่างทองครับ
ที่ทำ เป็นรถตัดผมเคลื่อนที่นี่ผมว่ามันสะดวกกับการ ใช้จ่ายอะครับมันประหยัดค่าใช้จ่าย หนึ่งถ้าเราเช่าห้องเขาเนี่ยคือเดือนละหกพันเก้าพันเนี้ยผมว่า เศรษฐกิจอย่างนี้มันจะลำบากนิดนึง <laughs> ผมก็เลยหันมาทำเป็นรถเคลื่อนที่ เพื่อว่าประหยัดค่าเช่าและ เราก็
และราคาก็ไม่แพงอย่างที่ผมบอกไปนะครับคุณผู้ชมครับลองทรงร้อยหนึ่งวินเทจร้อยห้าสิบรวมทั้งใครที่อยากให้แกะลายอ่ะบางคนอยากจะให้แกะลายนู้นลายนี้เป็นทรงผมต่างๆราคาเริ่มต้นที่สามร้อยบาทเปิดทุกวันนะครับแปดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มนะครับใครไม่สะดวกโทรตามช่างไก่ไปให้บริการถึงที่ได้นะแต่ว่าช่างไก่บอกขอคิดค่ารถนิดนึงแล้วกันอีกห้าสิบบาทนะครับรวมทั้งเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนอาจจะกำลังท้อแท้กับชีวิตโดยเฉพาะช่วงนี้ภาวะเศรษฐกิจภาวะต่างๆช่างไก่อยากจะฝากคุณผู้ชมที่กำลังท้อแท้ในชีวิตขอแค่ใจยังสู้เพราะว่าพลังกายพลังใจต้องเริ่มจากตัวเองก่อนค่อยๆคิดค่อยๆแก้แล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นเองนะครับให้กำลังใจช่างไก่แล้วก็คุณผู้ชมด้วยมีโอกาสไปอุดหนุนช่างไก่ได้ที่สี่แยกไฟแดงวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองและคุณผู้ชมที่มีเรื่องดีๆแบบนี้ส่งมาได้เลยนะครับสองช่องทางของเรา Facebook MONONews นะครับหรือว่าที่ ไลน์ Good Morning Thailand นะรวมทั้งบางท่านถ่ายภาพหน้าจอไว้เลยเก็บไว้เลยนะฮะแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอส่งมาได้เลยนะฮะไม่แน่เรื่องดีๆ We Share ของคุณนั้นจะได้นำมาให้ต่วยกับนุ่นเล่าในเช้าวันต่อไปในโมโนข่าวเช้าครับ